ใส่สวยครับ ไม่เดียวเลย ใส่สวยเลยครับ เต็มปากเต็มคำ นี่ครับ มี5-6 ขีดแน่นอนครับตัวนี้ ตู้สีเหลืองครับ ตีพยายามหาหมองที่ให้เหยื่อตก ใส่ฟังให้ได้นะครับ ตกเบาที่สุด น้ำแห้งๆได้ผลครับ ลากเรื่อยๆเอื่อยๆมา ครับงานนี้นะครับ กบยางไทภู สุดยอดครับ